วันนี้ก็เป็นวัน ที่ 14 เป็นวันจันทร์ ที่ 14 ธันวาคม 2563 นั่นก็เป็นวันพระ แรม 14 ค่ำ เราได้มาสร้างความดี ถ้าพูดถึงความดี พูดถึงเรื่องของบุญ เรื่องของกุศล กุศลก็ความฉลาด เรื่องของบุญนี่เป็นการสะสม ความดี และจะพัฒนา สู่ปัญญาคือความรู้ ความรอบรู้ อย่างสูงสุดกับความรอบรู้ใน กองสังขาร กองสังขารก็จะแบ่งเป็นรูปสังขารนามสังขาร รูปสังขารกับร่างกายนี่แหละ ธาตุสี่เนี่ยกองดินกองน้ำกองไฟกองลมนี่ กองรูป ในส่วนของเวทนาก็ ความรู้สึกความเย็นร้อน ทั้งหลายเนี่ยที่เรารับรู้เรารับรู้แล้วเกิดเวทนานั่นแหละ ขึ้นมาในใจเหนือที่กายเนี่ย กองสัญญากองความจำ เราจะจำได้ จำเหตุการณ์ในอดีต จำเสียงจำรูป จำกลิ่นได้ และจดจำในรสอาหารได้ จำความรู้สึกที่เราเคยหนาวเคยร้อน นี่เป็นต้นเรากองสัญญา ส่วนกองสังขารก็คือความปรุงแต่ง ปรุงแต่งไปในเรื่องของความดี ของความไม่ดีของบุญของบาป นี่กองสังขาร กองวิญญาณก็เป็น สิ่งที่ความรู้สึกที่เกิดขึ้นนะตาเห็นรูปอย่างนี้ เกิดความรู้สึกเห็น ได้ยินได้กลิ่นรู้รส รู้ผลพระ แล้วความรู้สึกนึกคิดเกิดขึ้นก็มีความรู้ขึ้นมา ความรู้ตัวนี้ก็เป็นวิญญาณ ถ้าจิตเราสงบดีๆแล้วจะเห็นว่า กองรูปกองนามเนี่ยมันไม่ใช่ตัวตนนะ เมื่อเราสำคัญว่าเป็นตัวตนจึงเกิด อุปทาน เกิดมานะเกิดทิฏฐิอะไรขึ้นมานี่เนี่ย จากความเป็นตัวตนนะ การทำบุญนี่ สะสมบุญก็พัฒนา สูงสุดไปก็จะให้เกิดปัญญา ปัญญาเกิดขึ้นรู้เท่าทัน ความทุกข์ในใจมันก็น้อยลง นี่เราจะรู้ได้อย่างไร จะพัฒนาสู่ปัญญาได้อย่างไรบุญก็มีด้วยกัน หลายอย่าง สำเร็จโดยการให้ทานก็ได้การช่วยเหลือขวนขวาย สละความเห็นแก่ตัวช่วยเหลือสังคมก็ได้ เกิดจากการสร้างความดี ทางกายวาจาแล้ว เมื่อเราได้ภาวนาก็ มีกำลังจิตที่ดีก็ แผ่บุญให้คนอื่นก็ได้ แล้วเราอยู่ในโลกนี้ทุกคนต้องการความสุขไม่ต้องการความทุกข์เนี่ย บุญง่ายๆบางคนก็ทำความดีเราไม่ต้องทำก็ อนุโมทนาสาธุด้วย อย่างนี้เราก็ได้บุญแล้ว วันวันหนึ่งถ้าเรามีความฉลาด คนเขาสร้างความดีแล้วก็สาธุอนุโมทนาด้วยนะ นึกในใจใจเราก็สบายไม่อิจฉาไม่ริษยา เป็นเรื่องของบุญ แล้วเราก็มีความเชื่อเรื่องบุญเรื่องบาป ชาตินี้ชาติหน้า เรื่องของกรรม ทำความเห็นของเราให้ถูกต้องเป็นสมาธิิ เมื่อเราสั่งสมบุญของเราอย่างนี้อยู่เสมอเนี่ย แล้วกับเราก็ เพียรละบาปไปในตัว กับเพียรสร้างกุศล เพราะการสร้างความดีก็ต้องมีอุปสรรคกัน นะความขี้เกียจความขี้ค้าน ความตระหนี่ถี่เหนียวก็เป็นอุปสรรคสำหรับผู้ที่จะ เสียสละ ทำบุญทำทาน ผู้ที่ชอบสนุกสนานทำตามอารมณ์ จะไปเบียดคนอื่น จะรักษาศีล กิเลสมันก็จะดึงไปละ ไม่ให้เราทำนั่น ก็เรียกว่า ขัดขวาง กิเลสมาร พระผู้ที่มีศรัทธาถือศีลห้า ถือศีลแปด ต้องเคยสร้างสมบรมบุญมาแล้วเหมือนกันนะ ถึงทำได้ง่ายๆทำง่ายๆสมาทานศีลก็ สำรวมกายวาจาก็เป็นศีล อันนี้ เราก็ ทำง่ายๆ ถ้าบุคคลยังไม่เคยรักษาศีลห้าจะรักษาศีลห้าก็ยาก เพราะว่า ตัว อุปทานความยึดมั่นถือมั่นตัวกิเลสมันเป็น อุปสรรคในการปฏิบัติ แต่เรามีจิตใจมีเมตตา ต่อตัวเราเองต่อคนอื่น การรักษาศีลก็เป็นของง่าย ยิ่งการภาวนาล่ะ อุปสรรคของการภาวนา คือความเพลิดเพลินในอารมณ์ทั้งหลาย เราจะมานั่งสมาธิสงบเนี่ย มันก็มีสังขารละมานความคิดความปรุงแต่งอยู่ ไม่หยุด เรียกได้ว่า จิตมันสงบยาก ก็ต้องมาฝึก ทางการภาวนานี่จึงมีอานิสงส์มาก จัดเป็นบุญอันเลิศ แต่การที่คนเราเนี่ยจะเรียนรู้วิชาการทั้งหลายได้ เราเกิดมาเป็นเด็กเราก็ต้องอาศัยพ่อแม่อาศัยอาจารย์ที่จะสอนที่จะแนะนำ นั่นวิชาการทั้งหลาย ถ้าการปฏิบัติภาวนาก็ต้องอาศัยผู้ที่รู้เข้าใจ แนะนำ สอนเราถึงแนวทางปฏิบัติ ในการฟัง ธรรมะ ก็เพื่อจะได้รู้แนวทางปฏิบัติ นั่นเอง แต่เราตั้งใจฟังดีๆ จิตใจของเรามันจะ ซาบซึ้งในธรรม สิ่งที่เราไม่เคยได้ยินได้ฟังเลย ถ้าเรามาฟังแล้วเราเข้าใจ ยิ่งธรรมะลึกซึ้งนะ เราเคยได้รู้จักแต่สมมุติ ไม่เคยรู้จักวิมุตติ แต่มาฟังพระท่านเทศเรื่องของสมมุติ หลวงพ่อชายกตัวอย่างว่าทุกอย่างเป็นสมมุติ ชื่อเราก็สมมุติชื่อเขาก็สมมุติ ชื่อวัตถุสิ่งของทั้งหลายก็สมมุติเรียกกันทั้งนั้น มันไม่มีจริงๆ เคยเดินผ่าน ตอนที่เป็นพระกวาดลานวัด ผ่านไปก็มีธรรมะข้อหนึ่งสะดุดใจเหมือนกันนะ ก็ว่า ต้นจามจุลีเนี่ย เขาอยากให้ไพเราะเขาก็เรียกว่าต้นจามจุลี แต่เดิมแล้วต้นไม้นี้ก็ไม่มีชื่อแล้วแต่จะเรียกชื่อไป อย่างเรียกต้นก้ามปู เขาก็เรียกกันเขาอยากให้เพราะไพเราะก็เรียกว่าจามจุลีก็สมมติเรียกกันเนี่ย แต่เดิมเลยไม่มีชื่อ แล้วเดิมไปอีกแหละ ถ้าเขาเรียกเป็ดเป็นไก่ไก่เป็นเป็ดมันก็จะมาเป็นปัจจุบันนี้ เราจะเรียกไก่ก็เรียกว่าเป็ด เนี่ย เนื้อกบกับ คางคก ถ้าเขาเรียก กบว่าคางคกปัจจุบันเราเห็นกบก็เราเรียกว่าคางคก มันเป็นสมมตินั่น นี่เราไม่เคยได้ยินได้ฟังเรื่องอย่างนี้ ครูบาอาจารย์ที่ท่านถึงวิมุตติหลุดพ้นแล้วท่านมาสอน ให้เราถอนสมมุติถอนความเห็นผิด ถอนอุปทานความยึดมั่นถือมั่น ในตัวเราของเรา เราพิจารณาไปแล้วก็เห็นอย่างนั้นน่ะ ถ้าเราเห็นอย่างนี้เห็นเป็นวิมุตติไม่มีจริงๆนะเนี่ยนะเป็นความว่าง เราจะเข้าใจชัดขึ้นมาทีเดียวนะ และในเบื้องต้นเราอาจจะยังไม่เข้าใจชัดแจ้ง เราฟังบ่อยๆจิตสงบพิจารณาไป จะชัดเจนขึ้น สิ่งที่ไม่เคยได้ยินได้ฟังก็ได้ยิน สิ่งที่ได้ยินแล้วก็เข้าใจชัดเจนขึ้นตามลำดับ แม้ว่าเป็น ธรรมะข้อเดียวกัน ท่านเทศเหมือนเดิมแต่เราเข้าใจลึกซึ้งขึ้นเนี่ย นี่เกิดจากอะไรเกิดจากจิตที่มันสงบ จะดีขึ้น จิตพัฒนาขึ้นกระทั่งว่าเราก็เคยได้ยินแล้วนะแต่มันยังไม่ละเอียดเนี่ยอย่างถ้าบอกเรายึดถือสิ่งใดก็เป็นทุกข์ อุปทานเป็นภพเป็นชาติ เราก็ได้ยินอยู่แล้วแต่ตอนนี้มันเกิดกับเราเนี่ยเรายังไม่เข้าใจชัดนะ พอเราเข้าใจชัดก็รู้แล้วโอ้ สิ่งที่เรายึดอย่างนี้มันเป็นภพชาติก็เกิดปัญญาขึ้นมาแล้ว จิตก็จะผ่องใสขณะที่เราได้ ฟังธรรมะ เข้าใจชัด ถึงเหตุถึงผลที่มันเป็นทุกข์ จิตเราก็เกิดปัญญา มันเกิดปัญญาความเห็น ที่ผิด มันก็จะหมดไปความเห็นถูกมันจะเกิดขึ้นมา เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเคยสงสัยล่ะอย่างร่างกายที่เราสงสัยนะ มันใช่ตัวเราหรือเป็นตัวเขาไหม ถ้าเราว่าเป็นมีตัวเราก็มีเขาแล้วมันต่างกันไหม กายนี้มันก็กองดินน้ำไฟลม คนอื่นก็มีกองดินน้ำไฟลมมีขันธ์ห้าเหมือนกันนะไม่ต่างกันนะ แต่ว่าจิตมันก็จะยึดอยู่ในว่าเป็นเรามันก็จะอุปทานนะทำอะไรก็เพื่อเรา ทุกจิตก็ทำอะไรเพื่อเรานะ มันก็ มีอุปทาน มันก็จะ เกิดทุกข์ขึ้นมา นี่อานิสงส์แห่งการฟังธรรมะนะ เป็นบุญกุศลอย่างมาก ถ้าเราฟังแล้วเข้าใจชัดนะบรรลุเป็นพระโสดาบันก็ได้ ท่านปุณณมันตนีบุตร นะท่าน ชื่อปุณณะเป็นบุตรของนางมันตนี อยู่ใกล้ๆกับเมืองกบิลพัสเป็นหลานของ ท่านพระอาราชิมหาเถระ ผู้เห็นธรรมองค์แรก เป็นหลานของท่านพระอัญญาโกฏัญญะพระอัญญาโกฏัญญะ ท่านพระอัญญาโกฏัญญะ ไปเทศสอน ท่านมีศรัทธาออกมาบวช ท่านบวชเป็นสามเณรต่อมาบวชเป็นพระ ท่านมีพระพุทธเจ้าทรงอุปสมบทให้นะ บวชไม่นานก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์นะ แล้วท่านก็ไปสอน ชาวกรุงกบิลพัสสอนเจ้าชาย อานนทเถระ พร้อมทั้ง เจ้าชายในกรุง กบิลพัสนั่นแหละ สักยวงศ์ ก็ได้ออกมาบวชแล้วก็ได้เห็นธรรมนะพระอานนท์เห็นธรรมเพราะท่าน ปุณณมัตตนิบุตร คราวนี้ กิติศัพท์ก็เลื่องลือไปสรรเสริญท่านปุณณมัตตนิบุตรนั่นนะ ท่านปุณณมัตตนิบุตรนี่ก็ยังไม่เคยได้เข้ามา กราบพระพุทธเจ้าเลยตอนสำเร็จนะนี่ท่านมากราบพระพุทธเจ้า ท่านยังไม่เคยเจอพระสารีบุตรด้วย องค์พระสารีบุตรมหาสาวกเบื้องขวาฝ่ายปัญญา ก็อยากจะเข้าไปสนทนาธรรมนะกับท่านพระปุณณะนี่เพราะได้ยินชื่อเสียงนะ แต่ว่าท่านไม่ได้บอกว่าท่านเป็นพระสารีบุตรนะ ท่านพระ ปุณณะนี้ก็ไม่รู้จักเลย <coughs> ก็สนทนาธรรมกัน ท่านปุณณมัตตนิบุตรนี่ก็ บรรยายอธิบายอย่างลึกซึ้งเลยเพราะท่านเป็นธรรมกถึกนะ อธิบายอย่างลึกซึ้ง พระสารีบุตรก็ สรรเสริญคุณของท่าน คราวนี้ต่างฝ่ายก็ตามชื่อเลย ท่านปุณณะก็บอกว่าเพื่อนสาธมิกเรียกท่านว่าปุณณมัตตนิบุตร ส่วนพระสารีบุตรก็บอกว่าเพื่อนสาธมิกเรียกท่านพระสารีบุตรเท่านั้นนะ ท่านปุณณมัตตนิบุตรบอกถ้ารู้ว่าเป็น สนทนาธรรมกับธรรมกถึกแล้วก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว เคารพใน ธรรมะ <coughs> เคารพในปัญญาของพระอัครสาวกเบื้องขวา นี่มันการฟังธรรม ท่านปุณณมัตตนิบุตรนี่พระพุทธเจ้าก็สรรเสริญท่านเป็นธรรมกถึก อย่างนี้สงส์แห่งการ ฟังธรรมะแล้วก็ท่านก็ให้ธรรมะด้วย ในการให้ธรรมะนี่ จิตของผู้ที่แสดงธรรมก็ผ่องใสจิตผู้ที่รับฟังก็ผ่องใสนะ นั่นเพราะฉะนั้น การฟังธรรม จึงมีอานิสงส์มากที่ กล่าวมานั่นแหละ นักปฏิบัติต้องฟังธรรมมากๆฟังแล้วก็ซาบซึ้งปิติเกิดกันนี่ก็ ศรัทธามันก็จะเกิดขึ้นกับลงมือปฏิบัติ ทีแรกต้องอาศัยมากๆก่อน จนกว่าว่า เราจะเข้าใจในธรรมะ คราวนี้เราอยู่ที่ไหนก็เราได้ฟังธรรม ถ้าสูงสุดนะหลวงพ่อชาท่านพูดว่า ท่านเดินทางไปต่างประเทศพระพุทธเจ้าก็ นะอยู่กับท่านตลอดเวลา เราก็จะมองพระพุทธเจ้าเหมือนกับเป็นองค์นะ เป็นร่างกายมาเป็นพระพุทธเจ้ามาเนี่ยนี่ท่านพูดถึงเรื่องของธรรมะเนี่ย พูดถึงธรรมะ พระเจ้าธรรมะก็คือท่าน มองทุกอย่างเป็นธรรมะ จิตไม่หลงไปกับ สิ่งข้างนอก นี่เมื่อ45 ปีที่แล้วนั่นนะที่หลวงพ่อชาท่านไปประเทศอังกฤษครั้งแรก สมัยประเทศไทยเรายังมีสนามบินเล็กๆเนี่ยที่ดอนเมืองนั่นแหละ การไปต่างประเทศก็ไม่ใช่ง่ายนะ ไม่เหมือนสมัยนี้นะ45 ปีที่แล้ว แต่หลวงพ่อชาท่านก็ไม่ได้หลงเลยท่านบอกพระพุทธเจ้า นะ ตามสอนท่านอยู่ตลอดเวลา คือ ความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาความไม่ยึดมั่นถือมั่นนะ ที่ท่านก็บอกว่าไปเมืองนอกเราไม่รู้ขนบธรรมเนียมประเพณี อย่าไปยึดมั่นถือมั่นนะ บางทีชาวต่างประเทศก็รักหลวงพ่อชามากเลย รักมาก เราก็คงรู้ประเพณีนะ รักมากก็จะเอาแก้มมาชนกันอย่างนี้นะ ผู้โยมผู้ชายก็เอาแก้มมาชมหลวงพ่อชานะกอด เอาแก้มซ้ายแก้มขวามาชนกันนะก็รักหลวงปู่ท่านเมตตาเนี่ย หลวงพ่อชาท่านก็ไม่ถือตัว ท่านปรับ ให้เข้ากับสังคมวัฒนธรรม จึงนำเอาธรรมะของพระพุทธเจ้าไปเผยแผ่ เมืองนอกได้สำเร็จ มารู้จักจริต พระก็ไปได้ขั้นก็ไปแสดงธรรม ในเรื่องทานเรื่องศีลท่านไม่ได้พูดถึงนะ ถ้าพูดถึงเรื่องการภาวนาเป็นหลัก นั่นค่อยๆสอนมาเรื่องของศีลเนี่ย เมื่อเขามีศรัทธา การภาวนามีศีลแล้วแล้วก็ทำทานเป็นเองหรอก ซึ่งปัจจุบันนี้พระ อยู่ต่างประเทศก็เดินธุดงค์ ไปที่ไหนที่ไหนก็มีญาติโยมก็ใส่บาตรได้ นี่50 ปีการไปแผ่ธรรมะ เกิดประโยชน์อย่างมาก เกิดศรัทธาเริ่มใส ทั้งการ ฟังธรรมะหรือเราจะแสดงธรรม แม้ว่าเรารู้จักธรรมบ้างก็แนะนำธรรมะกันได้ ในกลุ่มเพื่อนปฏิบัติ บางทีองค์ที่แสดงเนี่ย แสดงให้พระท่านฟัง ในสมัยพุทธกาลก็มี แสดงธรรมแล้ว องค์ที่แสดงก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์องค์ที่ฟังก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์ก็มี ในสองของการ แสดงธรรม อย่างหลวงพ่อชายกตัวอย่างว่าสอนคนอื่นด้วยสอนเราด้วยเนี่ยแสดงธรรมไม่ได้ไปเทศให้คนอื่นเขาฟังอย่างเดียวนะสอนตัวเราด้วย เนี่ยแสดงธรรมไปตามลำดับ แสดงธรรมไป ไม่หวังเอกลาภปัจจัย อธิบายขยายความได้ อย่างนี้เป็นต้นนั่นนี่เรื่องของบุญ ที่สำคัญการฟังธรรมะและการให้ธรรมะ เมื่อเราสะสมบุญอย่างนี้ บุญเต็มแล้วสมาธิตั้งมั่นปัญญาเกิด ก็จะเข้าใจในธรรมะ ให้เราสะสมบุญกันไว้นะตั้งแต่การให้ทาน การมีศีลการภาวนา การช่วยเหลือขวนขวาย กิจการงานทั้งหลายการอนุโมทนา การแผ่ส่วนบุญ จิตมีความเห็นที่ถูกต้องการฟังธรรม การอธิบายธรรมะ นี่เป็นเรื่องของบุญเนี่ย เพราะฉะนั้นก็ให้ พวกเราพยายามฝึก อบรมเถอะ และขอให้เจริญทุกๆท่านต่อไปพระ สัจโจท่านจะแปลเป็นภาษาอังกฤษ ส่วนพระเราที่ยังไม่ได้ แสดง อาบัติ ก็ไปแสดงนะ แปลเสร็จแล้วก็จะลงพระปฏิโมกข์เลย